สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนอัปโหลดเว็บไซต์ขึ้น hosting ขึ้นเพื่อเปิดเป็นสาธารณะให้คนอื่นได้เห็นกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเว็บที่อยากอัปโหลดขึ้น hosting แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง วันนี้ผมจะมาสอนกันนะครับ อันดับแรกให้เรามาที่เปิดหน้านี้รอไว้เลยครับ ก็คือ Home Storm ครับที่ผมจะมาสอนอัปโหลดในวันนี้ครับ อันดับต่อไปก็คือไปที่ GitHub ตามชื่อไฟล์นี้ครับ ตามชื่อเว็บนี้แล้วครับ เราก็จะทำการดาวน์โหลดโค้ดตรงนี้ครับของเขา เป็นดาวน์โหลดเป็น zip ครับ เพื่อที่ว่าเราจะไฟล์ที่เราเว็บที่เราจะไปใช้จะได้มีหน้าตาเหมือนกัน เราจะได้ไปด้วยกันได้ครับ ไปกันถูกครับ อันดับต่อไปเราเมื่อเราโหลดลงมาแล้วครับ เราก็จะทำการแตกไฟล์ครับ อันนี้ผมได้แตกไฟล์ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ไฟล์ครับ ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ นี่คือไฟล์ทั้งหมดที่เราจะเอาไปใช้ขึ้นเว็บไซต์กันนะครับ ก็คือทั้งหมดนี้เลยครับ อันดับไปเราก็จะทำการเปิดเว็บของเราขึ้นมานะครับ เว็บที่ผมได้ hosting ไว้แล้วครับ เรื่อง hosting เบื้องต้นนี่อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อาจจะไม่ได้สอนครับ แต่วันนี้จะมาสอนอัปโหลดเพิ่มเติมครับ เมื่อเราเปิดเว็บของเรามาแล้วครับ เราก็จะไปที่ Hoststorm ของเรานะครับ เราก็จะทำการไปที่ System Info and File ครับ เราก็จะไปที่ File Manager ครับ เพื่อไปหาเว็บไซต์ที่เป็นเก็บไฟล์หน้าตาหน้านี้เอาไว้นะครับ ก็คือผมเก็บไว้ที่ public html นะครับ อยู่ในนี้ไฟล์โปรเจกต์ครับ แล้วก็ในเจอแล้วครับ อันนี้คือไฟล์ของหน้าตาเว็บไซต์นี้ครับ ทั้งหมด เราก็จะมาเปลี่ยนกันนะครับ ที่ผมอัปโหลดไว้ผมก็จะทำการลบให้หมดเลย ก็คือเราสามารถกดติ๊กตรงนี้ได้ แทนที่เราจะกดติ๊กติ๊กติ๊กตรงนี้นะครับ เราสามารถกดติ๊กตรงนี้ได้ ก็จะทำการลบทีเดียวเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ remove ทั้งหมดนี้แหละครับ remove ทั้งหมดนี้ไปที่ถังขยะ ก็คือจะทำการลบครับ เสร็จแล้วเราก็จะกด refresh หนึ่งทีทีนี้ไฟล์มันก็จะหายไปหมดเลยครับ ในหน้าตาหน้านี้ เราก็จะทำการเพิ่มไฟล์ขึ้นมาครับ ก็คือเราจะเพิ่มไฟล์จากที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็คือเราก็จะเอามาทั้งหมดนี้เลยครับอาจจะไม่เอาส่วน readme นะครับ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ เอาส่วนนี้ส่วนนี้ แล้วก็ admin ครับ ส่วน OP version นี่อาจจะไม่เอาครับ เพราะว่า OP version จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ เราจะเอาแค่นี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการลากไฟล์ตัวนี้เข้ามาในขอสักครู่นะครับ ทำการลากไฟล์ตรงพวกนี้เข้ามาข้างในนี้ทั้งหมดเลยครับ นี่คือความเจ๋งของ Hoststorm ครับ ก็คือเราสามารถกดโยกย้ายมาได้เลยครับ นี่คือความง่ายครับของ Hoststorm เมื่อเราย้ายมาแล้วนั้น เราก็จะกลับไปที่หน้านี้ครับ แล้วก็กด refresh หนึ่งทีดูหน้าตา ตอนนี้หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้แล้วครับ เป็นระบบ login sign in sign up นะครับ ก็คือเมื่อเราเข้ามาแล้ว แต่ก็จะเกิด error ตรงนี้ครับ connecting fail กับ SQL เพราะว่าเราเชื่อมระบบกับฐานข้อมูลไม่ได้ครับตอนนี้เราต้องไปสร้างฐานข้อมูลก่อนนะครับ ตามผมไปนะครับ ก็คือเราจะเข้ามาที่หน้า Hoststorm นะครับ แล้วก็มาที่ Account Management Account Manager ครับ แล้วก็มาที่ Database อันนี้จะเห็นว่ามีคนสร้างมาแล้ว2ไฟล์เราก็จะสร้างใหม่ครับ คือเราก็จะกดไปที่ Advanced Mode แล้วก็จะมีชื่อของ Database Name กับ Username ครับ เราก็จะตั้งชื่อผมจะตั้งชื่อเป็น System ครับ ข้างล่างข้างบนก็จะเป็นชื่อเหมือนกันเลยครับ username กับ database จากนั้นอันนี้เป็น password นะครับ ให้เราจำเอาไว้ครับ เพราะว่า password นี้จะตั้งเองก็ได้ครับ หรือว่าจะให้ที่เขากำหนดมา ผมจะเป็นที่เขากำหนดมาแล้วกันครับ ก็คือpassword นี้ควรจะตั้งให้ยากๆไว้นะครับ เพราะว่าเวลา ขึ้นโฮสต์จริงข้อมูลของเรามีความสำคัญครับ ก็เลยต้องตั้งแบบอะไรที่มันยากๆครับ จากนั้นเราก็กด create ครับ เราก็ต้องจำส่วนนี้เอาไว้ครับ ก็คือ localhost แล้วก็ database username password อันนี้คือสิ่งที่เราต้องจำนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปแก้ไขสร้างครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะไปที่ไฟล์ของเรานะครับ เราก็จะไปที่ config.hp จุด hp h php ครับขอโทษนะครับ แล้วเราคลิกเข้าไปเลยครับ เข้าไปแก้ไข เราก็จะมาที่นี่นะครับ username เมื่อกี้สักครู่นี้ตั้งชื่อว่า เราก็จะมาแก้ไขตรงนี้ครับ ข้างบนเป็น localhost server ข้างล่างเป็น arm 2024 underscore system ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ system password เราเป็นเมื่อกี้ผมได้ copy ไปครับ password เราก็วางไว้เลยครับ database ก็คือเป็นชื่อเดียวกันกับusername ครับ ก็คือชื่อนี้ครับ เราสามารถ copy แล้วเราก็มาวางตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นเราก็กด save ไฟล์1ที ให้ทำการ save ไฟล์ จากนั้นเราก็กด ที่ close editor เลยครับ ออกมาครับหน้านี้ จากนั้นเราก็กลับไปที่หน้าเว็บกันนะครับ เราก็จะไปกด refresh 1ที ดูซิมันได้ไหมข้อความตรงนี้หายไปแล้ว ก็คือตอนนี้ข้อมูลได้การทำการเชื่อมต่อฐานข้อมูลเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะไปดูที่ระบบsign up กันนะครับ sign up ตรงนี้จะเห็นว่าเราต้องไปสร้างตารางเพิ่มเพื่อให้มันเก็บข้อมูลเพิ่มเติมครับ ตอนนี้เราเกาะเข้าไปเราก็จะไม่มีที่เก็บให้มันครับ แต่เรามาดูก่อนว่ามันมีข้อความอะไรบ้างครับมี first name มี last name มี email มี password มี confirm password อันนี้คือสิ่งที่เราต้องจำ จากนั้นเราไปที่ Hoststorm กันครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ Hoststorm นะครับ เราก็จะมาดูว่า อ๋อไฟล์ที่เราเก็บนั้นมีชื่ออะไรบ้าง ก็คือเราก็ไปที่ ไฟล์ของเราครับที่เราเอามาลงไว้ แล้วก็เข้าไปที่ register db php ครับ กดเข้าไป เราก็จะไปดูว่าของเราต้องเก็บอะไรบ้างครับ ก็คือ ก็คือตรงนี้ครับ ก็คือถ้าเราต้องเก็บก็คือ first name last name email password แล้วก็ euro ครับ อันนี้คือที่เราต้องเก็บทั้งหมด 5 field ครับจากนั้นเราก็กลับไปที่ Hoststorm แล้วก็ไปที่ extra feature แล้วก็ php my admin กดเข้าไปครับ นี่แล้วก็เข้ามาท่าที่เป็นเก็บข้อมูล database จากนั้นแล้วก็เข้าไปที่ที่เราสร้างเอาไว้ครับ ก็คือ arm 2014_system ครับ จากนั้นเราก็มาตั้งชื่อครับ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วครับ เราก็จะมาตั้งชื่อ table name นะครับ ก็คือผมจะตั้งชื่อว่า user ครับ ส่วน field ส่วนคอลัมน์เมื่อกี้ที่เราไปนับมามีทั้งหมด 5 คอลัมน์ครับ เราก็จะเพิ่มไปเป็น 5 คอลัมน์ แล้วก็กด create column ครับมันก็จะมีตารางทั้งหมดนี้ ส่วนที่เราข้อมูลที่เราไปดูมาเมื่อสักครู่นี้ที่ให้เก็บก็จะมีfirst name last name email แล้วก็ euro นะครับ อันดับแรกเราเก็บที่ID นะครับ อันนั้นเราต้องเก็บ ID เป็น user ID ครับ อันดับแรกเป็น user_ID สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ แล้วก็จะ type เป็น int ครับ แล้วก็จะเป็น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น 10 ครับ จากนั้นก็เป็น primary ครับ เป็น primary กด go ครับ ตรงนี้ แล้วก็จะติ๊กตรงนี้ครับ AI ตรงนี้ครับ อันดับต่อไปเราก็จะเก็บข้อมูลต่อไปก็คือ first name ครับ First name ตรงนี้เป็น int ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น 255 ประมาณนี้ครับอันต่อไปที่เราต้องเก็บก็คือ last name แล้วก็ 255 ส่วนอันนี้จะเป็นเป็นอันนี้แทนครับ แล้วก็อีเมล ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับ วาชาครับ แล้วก็ 255อันต่อไปที่เราต้องเก็บก็คือ password ครับ password ตัวนี้ก็เป็นวาชาเหมือนครับ 255อันนี้คือผมสร้างตารางมาไม่พอครับ ก็คือเหลืออีกหนึ่งตารางที่ต้องเก็บก็คือ euro ครับ โดยที่ผมลืมนับไปว่าเราต้องมี user ID ด้วยครับ เป็นอันหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ เราทำการกด save ไปก่อนครับ อันนี้เราก็จะได้ข้อมูลที่ตารางที่เราต้องเก็บมานะครับ ทั้งหมดนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เพิ่มทำไง ถ้าเกิดว่าลืมใส่ตัวหนึ่งทำยังไงครับ แล้วก็มาที่นี่ครับ add เพิ่มตรงนี้ครับ แล้วก็จะ add แค่1ไป 1 ช่อง 1 ตารางครับ โดยที่คอลัมน์เราจะ add ไว้ตรงไหน after password ก็คือหลัง password ครับ ก็คือล่างสุดตรงนี้นะครับผมก็ทำการกด add ขึ้นไป go ฉะนั้นชื่อที่เราต้อง add เพิ่มเข้าไปก็คือ euro ครับ ที่ต้องเก็บ จากนั้นก็ทำเหมือนกันครับ มาชาแล้วก็อันนี้จะเป็นแค่ 10 ครับ ทำการเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วแล้วทำการกด save ตรงนี้ครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ตรงเป็นแถวที่ 6 ครับตรงนี้แทนใต้ password นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคนดูตั้งชื่อ name ผิดจะชื่อ name ผิดแล้วจะทำยังไงเราเข้ามาที่นี่ได้เลยครับ มาที่ change แล้วการที่แก้ไขตรงนี้ได้เลยครับ เปลี่ยนชื่อให้มันถูกต้องตรงนี้ได้เลยครับ พอเมื่อเราเปลี่ยนชื่อถูกต้องแล้วเราทำการกด save ครับ เมื่อเราทำการใส่ตารางข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการทดสอบระบบของเขาว่าได้หรือยังมาที่นี่ครับ เราก็จะมาที่กด refresh หนึ่งทีนะครับ Refresh หนึ่งทีเสร็จแล้วมาที่ sign up นะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมระบบข้อมูลเสร็จแล้ว เราก็จะทำการทดสอบระบบกันนะครับ โดยที่เราจะมากรอกใส่ชื่อตรงนี้ครับ ก็คือ first name last name เพื่อทำการ sign up ครับ อีเมลก็จะใส่เข้าไป password นี่เป็นตั้งเป็นสมมติก่อนนะครับ1เป็น 1 2 3 4 5 6 3 4 5 6 เราก็จะทำการ sign up ครับ ทดสอบระบบว่าได้หรือยัง เสร็จแล้วก็สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยครับ ข้อมูลนี้ก็จะเก็บไปที่ฐานข้อมูล เราไปดูที่ฐานข้อมูลกันครับ ว่าเก็บหรือยัง ก็คือเรามาที่หน้านี้ครับ แล้วก็ user ตัวนี้ครับ เพิ่มมาแล้วครับ bomb it แล้วเก็บตืดๆอันนี้คือเก็บข้อมูลไว้ที่เรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็นการทดสอบครับเดี๋ยวเรามาลองล็อกอินกันครับว่าที่เก็บข้อมูลไปเมื่อกี้คือได้หรือยังครับทางการ bomb it อันนี้เป็นอีเมลครับ1 2 3 4 5 6เราก็ทำการ sign up welcome bomb นี่ก็คือทำการเสร็จสมบูรณ์ครับ ก็คือเราสามารถอัปโหลดเว็บไซต์ของเราขึ้นมา hosting ขึ้นมาเพื่อเป็นสาธารณะให้ทุกคนได้เห็นทุกคนได้ใช้ทำการล็อกอินหรือล็อกเอาท์เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการสอนทำอัพระบบเข้ามาใน HomeStorm ครับ ขึ้นมาในเว็บไซต์ครับอันดับต่อไปผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ผมกำลังทำอยู่ณตอนนี้นะครับ ครับอันดับต่อไปเราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ผมกำลังทำอยู่ แล้วก็จะเอาขึ้น hosting กันนะครับ ก็คือเป็นเว็บ Jerlaw ครับ เป็นเว็บหน้าตาอย่างนี้ครับ เว็บ Jerlaw คือเว็บอะไร เว็บที่เมื่อคุณทำของหายแต่ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน เว็บนี้สามารถช่วยคุณได้ครับคอนเซปต์ก็จะประมาณนี้ครับ เรามาดูกันที่ปัญหาครับว่าทำไมผมถึงทำเว็บนี้ เกิดปัญหาอะไรขึ้นถึงต้องทำเว็บนี้ครับ อันดับที่1ครับก็คือความยากลำบากในการตามหาสิ่งของที่สูญหาย ก็คือเมื่อเราทำของที่เรา หายทำของของเราหายแล้วก็เราก็ไม่รู้จะตามหาที่ไหนครับ เป็นเรื่องยากครับในการตามหาแล้วก็ต้องเสียเวลาเสียทรัพยากร เรื่องเงินเรื่องทุกอย่างครับในการตามหาครับ อันดับที่2ก็คือขาดช่องทางการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ก็คือเมื่อเวลาเราทำของหายเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าของเราอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร เราก็จะติดต่อใครไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้ก็อาจจะเป็นการโพสต์ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็อาจจะเป็นช่องทางที่ไม่ได้เอาไว้หาของขนาดนั้นครับ อาจจะทำให้ตามหาของได้ยากขึ้น อันดับที่3ครับก็คือความไม่ปลอดภัยในการโพสต์ข้อมูล เมื่อเวลาเอาข้อมูลสมมุติว่าเราทำนาฬิกาสักเรือนที่แพงๆหาย เราเอาข้อมูลไปโพสต์หาในกลุ่มกลุ่มหนึ่งหรือว่าในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งเมื่อมีคนเห็นคนอาจจะไปตามหาของเราและอาจจะของเราไปได้ อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยของเราครับ ข้อที่ 4 ก็คือการเสียเวลาและทรัพยากรก็คือเราเหมือนกับข้อ1ครับก็คือ เมื่อเวลาทำของหายเราก็ต้องเสียเวลาไปตามหาเสียทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทาง หรืออะไรก็ตามไปตามหาในสิ่งที่ ในสถานที่ที่คิดว่าน่าจะอยู่ครับ ตรงนี้ก็ทำการเสียทั้งเวลาและก็ทรัพยากรครับ อันดับที่5ครับก็คือความเครียดและความกังวลใจ ก็คือเมื่อเวลาเราทำของหายเนี่ยเราก็จะเกิดความเครียดความกังวลใจขึ้นมาว่าของเราจะอยู่ไหนของเราถ้ายิ่งมีมูลค่ามาก ความกังวลใจหรือความเครียดก็จะมีเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้ก็จะ เป็นสิ่งที่ลำบากใจได้ครับ ก็คือข้อที่ 6 ก็คือ ความล่าช้าในการค้นหาและแจ้งข่าว ก็คือเมื่อเวลาทำของหายเนี่ยเราก็ทำการ ไม่ว่ายังไงก็ตามเราอาจจะไปโพสต์ตามหาหรือปริ้นเป็นภาพกระดาษไปแปะตามเสาไฟหรือตาม สถานที่ต่างๆ เพื่อบอกให้คนอื่นรู้ว่าของเราหาย มันก็จะเกิดความล่าช้าว่าเมื่อคนอื่นเจออาจจะตามหาเราช้า หรือว่าอาจจะหาของช้า แล้วก็อาจจะไม่มีใครแจ้งเราด้วยว่าของเจอหรือยัง อันนี้คือ problem ที่ผมทำเว็บแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาครับ ส่วนเรามาดู solution ครับก็คือแนวทางการแก้ไขสำหรับเว็บนี้ครับ เว็บนี้สามารถทำอะไรได้ อันดับที่1ครับ ช่วยเพิ่มโอกาสในการคืนสิ่งของที่สูญหายครับ ก็คือเมื่อเวลาเราทำของหายเนี่ยเว็บนี้จะช่วยให้คุณเพิ่มโอกาสในการคืนสิ่งของที่สูญหายมากขึ้น เพราะว่าเมื่อคุณทำของหายคุณก็จะมาเว็บนี้ เว็บนี้ก็จะมีคนตามหาให้คุณได้ครับ อันดับที่2ครับลดความเครียดความกังวลใจก็เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาก็คือก็ เมื่อเวลาทำของหายถ้าเรารู้สึกเครียดแล้วเรามาสามารถมาโพสต์หาของหายในเว็บนี้ได้ อาจจะเป็นการลดความเครียดของเราลงได้ครับ เพราะว่า ของเราอาจจะต้องมีคนตามหาเจออย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 3 นะครับ ก็คือสร้างความสะดวกสบายและรวดเร็วก็คือ เหมือนกับ problem เมื่อกี้ครับ เมื่อเราทำของหายเราก็จะมาตามหาสิ่งของที่สูญหาย ก็ทั้งเสียเวลาทั้งทรัพยากรแล้วก็เสียทั้งเวลา แต่ข้อนี้ครับคุณจะได้ไม่ต้องเสียอะไรเลย เสียแค่อย่างเดียวครับ ก็คือเรื่องอินเทอร์เน็ตครับ คุณสามารถมาที่เว็บนี้สามารถมากรอกข้อมูลของที่สูญหายได้ คนที่อาจจะหาของคุณเจอก็อาจจะตอบกับคุณได้ทันทีครับ ข้อที่ 4 ครับ ปกป้องข้อมูลสำคัญและสิ่งของที่มีมูลค่าข้อในเว็บนี้ครับไม่ต้องกลัวเลยครับว่าสิ่งของ มูลค่าของคุณข้อมูลหรือว่าอะไรก็ตามจะรั่วไหลออกไปข้อมูลนี้เว็บไซต์นี้จะปกป้องให้คุณครับ ข้อที่ 5 ครับ การรวบรวมข้อมูลที่เป็นระบบก็คือ ถ้าคุณไปที่อื่นๆ คุณอาจจะไปโพสต์ของตามหาของหายในแพลตฟอร์มอื่น อาจจะกระจัดกระจายไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่ว่า ของหายมีอะไรบ้าง หรือว่ามีกี่คนที่ทำของหายครับ เว็บนี้จะจัดหมวดหมู่ให้คุณว่าจะเป็นเว็บที่ตามหาของอย่างเดียวครับ แล้วก็ของมีคนมาโพสต์ของหายอย่างเดียวครับ ก็จะช่วยทำให้คุณได้หาของได้เจอมากขึ้น ข้อที่ 6 ครับช่วยลดปัญหาการหลอกลวง ก็คือเว็บไซต์นี้ครับจะไม่มีการหลอกลวงแน่นอนครับ เพราะเราจะล็อกอินด้วยบัญชีจริง อีเมล เบอร์โทรศัพท์ หรือใดๆก็แล้วแต่ที่เราต้องเก็บข้อมูลว่าเป็นคนจริงๆครับ นี่ก็จะเป็น solution กับ problem นะครับ ต่อไปเราจะไปดูที่หน้าตาของเว็บแอปพลิเคชันนี้กัน เว็บแอปพลิเคชันนี้กันครับว่าหน้าตาเป็นยังไง อันดับแรกเมื่อเราเข้ามาหน้าเว็บนี้ครับ อันดับแรกเลยที่เราหน้าแรกเราที่เจอก็คือจะเป็นหน้าป้ายประกาศตามหาสิ่งนั้นๆที่หายไม่ว่าจะเป็น คนสัตว์หรือว่าสิ่งของอะไรก็ตามที่หายสามารถ มาจะมาโผล่ในหน้าแรกครับ อาจจะโผล่เป็นบางส่วนครับ สามารถกดเลือกดูได้ครับว่าณตอนนี้เนี่ยมีของอะไรหายบ้าง หรือว่ามีสัตว์ตัวไหนหายบ้าง สามารถมากดหน้าแรกนี้เลื่อนเลื่อนดูได้เป็นระยะระยะได้ครับ ก็จะสามารถติดต่อกับเจ้าของได้หรือดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สิ่งนี้ที่สูญหายได้ครับอันดับต่อไปเลื่อนมาข้างล่างครับ ก็จะเป็นหน้า about เกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับเว็บ Jerlaw ครับ ก็คือที่นี่คุณสามารถโพสต์สิ่งของที่เกิดหายที่สูญหายของคุณได้ ก็คือจะเป็นคำอธิบายของคุณครับ แล้วก็จะมี ของจะมีแจ้งว่าของหายแล้วกี่ชิ้น ตามหาเลยแล้วกี่ชิ้น ผู้ล็อกอินมีกี่ชิ้นเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้คุณ คุณจะได้มั่นใจว่าเว็บนี้ช่วยคุณได้แน่นอนครับอันดับที่ขวาก็จะเป็นรูปคนที่เคยมา ใช้เว็บนี้ครับโพสต์หาของหายอะไรอย่างนี้ครับ อันดับไปจะเป็นหน้า Register ครับ เมื่อเวลาคุณเข้ามาแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถลงทะเบียนของคุณได้ครับ ในกรณีนี้ก็คือคุณต้องล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยก็แล้วก็จะมาหน้านี้ ลงทะเบียนของคุณ ถ้าคุณลงทะเบียนของคุณกับเว็บเรา เมื่อเวลาหายแล้วเนี่ยจะได้ตามหาของเจอได้ง่ายขึ้นครับ ก็คือ เมื่อเวลาคุณทำของหายนะครับ คุณก็จะมาล็อกอิน ลงทะเบียนของคุณ ก็คือเก็บข้อมูลต่างๆ นี้ประเภทของคุณว่าเป็นประเภทอะไร อุปกรณ์ไหน แล้วก็ serial number ของคุณถ้ามี แล้วก็รายละเอียดของคุณ แล้วก็เลือก รูปของคุณว่าเป็นรูปที่ลงทะเบียนเป็นอะไร อาจจะเป็นสมมตินะครับ เป็นโทรศัพท์คุณที่มาลงเอาไว้ กรอกอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อเวลาคุณลงทะเบียนปุ๊บ คุณก็จะได้ serial number มา เป็นหรือว่าเป็น QR code ที่ผมให้คุณ คุณสามารถปริ้น QR code นั้นไปแปะที่สิ่งของนั้น อาจจะเป็นแปะหลังโทรศัพท์มือถือ หรือว่าใดๆก็แล้วแต่ครับ เมื่อเวลา เมื่อเวลาคุณทำของหายแล้วมีคนมาเจอของคุณ ถ้าเขาสแกน QR code เขาก็จะมาเข้ามาในเว็บนี้แล้วก็จะรู้ว่าของชิ้นนี้เนี่ยคุณเคยมาลงทะเบียนไว้ หรือว่าเป็นของคุณนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นหน้า register ของเรานะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็นหน้า lost นะครับ ก็คือหน้าที่ตามหาของหายครับ ผมจะแบ่งเป็น2หมวดนะครับ ก็คือหมวดแรกก็คือ ถ้าคุณเคยสมัครแล้วเนี่ย คุณสามารถตามมาแจ้งของหายได้เลยครับ ก็คือ ถ้าคุณเคยสมัครแล้วคุณแค่กรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านเข้าไป คุณก็จะบอกว่า ก็จะเข้าไปที่โปรไฟล์ของคุณนะครับ คุณก็สามารถไปกดได้สมมติว่านี้คุณทำสมมตินะครับ คุณทำโทรศัพท์หาย คุณก็สามารถเข้าไปที่ ล็อกอินเข้าไปที่โปรไฟล์ของคุณแล้วกดไปที่โทรศัพท์ แล้วก็จะกดว่ามันหายครับ ส่วนหน้าที่ 2 ก็คือหน้าที่คุณยังไม่เคยลงทะเบียนไว้ก็คือ คุณเป็นคนไม่ได้ลงทะเบียนในเว็บนี้มาก่อน คุณสามารถมาแจ้งของหายด้านขวา คุณจะกรอกเยอะกว่าก็คือคุณจะกรอกรหัสบัตรประชาชนชื่อเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ประเภทของที่คุณทำหายครับ สามารถมากรอกตรงนี้ได้ แล้วก็รายละเอียดของหายแล้วก็เลือกโปรไฟล์ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งขวานี่คือคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนของหาย ฝั่งซ้ายก็คือลงทะเบียนก็จะ ทำง่ายกว่าในการแจ้งว่าของหายครับ เมื่อเวลาเราทำของหายเรามาแจ้งเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อ เราก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เราก็จะมีพบรายการของที่หาย ก็คือรายการสิ่งที่หาย แล้วก็จะแจ้งนี้เมื่อมีคนมาลงเอาไว้ ก็คือจะมาแจ้งหน้าตาว่า มีคนมาลงว่าทำอะไรหายไว้บ้าง ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับ มาลงไว้ว่าใครเคยทำของอะไรหายไว้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นหน้า lost ครับ ก็คือหน้าตามหาของหายหรือว่าของหายแล้วมาโพสในหน้านี้ครับ แล้วต่อไปหน้า found ครับ ก็คือหน้า found เนี่ยหลักการคล้ายๆหน้า lost ครับ ก็คืออันดับแรกก็คือถ้าเมื่อเวลาคุณเป็นคนที่ไม่ได้ทำของหายนะครับ แต่คุณเป็นคนที่เจอของแทน คุณจะทำยังไง คุณจะทำให้คนอื่น คุณทำให้เจ้าของ ของนั้นรู้ได้ยังไง อันดับแรกคุณมาที่หน้า found นะครับ แล้วคุณสมมุติว่าคุณเจอของของนั้นแล้วเห็นว่ามันมีเลขติดท้ายโทรศัพท์หรือว่าจะเป็น QR code ที่เป็นเลขคุณสามารถมาใส่ในนี้ได้ แล้วคุณก็จะไปเจอกับเจ้าของครับ ถ้าเกิดว่าคนเจ้าของคนนั้นลงทะเบียนของของนั้นไว้ คุณก็จะไปเจอหน้าโปรไฟล์ของเจ้าของครับ อันที่สองคือถ้า เจ้าของโทรศัพท์นั้นไม่ได้ลงทะเบียนของเอาไว้ ก็จะมีหน้าฝั่งขวาครับ ก็คือแจ้งเจอของเมื่อเวลาคุณเจอของนั้นแล้ว ก็อาจจะเป็นก็ที่ต้องเก็บก็คือชื่อ แล้วก็ประเภทของที่คุณเจอเป็นอะไร อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็จะบอกว่ารายละเอียดนั้นเป็นยังไง โทรศัพท์รุ่นอะไร สีอะไร แล้วก็จะแนบรูปมาครับ แล้วเรากดลงทะเบียนลงไปปุ๊บ อันนี้คือในกรณีที่คนคนนั้นไม่ได้ลงทะเบียนของเอาไว้ เมื่อเวลาเราแจ้งเสร็จแล้วเราก็จะ มาขึ้นอยู่หน้าล่างนี้ครับ อันนี้เป็นของที่คนเจอไว้ แต่ว่าตามหาเจ้าของประมาณนั้นครับ ก็คือตามหาเจ้าของเจอของแล้ว แต่ไม่รู้เจ้าของคือใคร ก็จะมาลงตรงนี้เอาไว้ อันนี้เป็นรายการสิ่งที่เจอครับ สิ่งที่พบเจอว่าเจอของอะไร เจ้าของคนไหน อันนี้ในกรณีที่ เจ้าของไม่ได้ลงทะเบียนของไว้ แต่ถ้าเจ้าของลงทะเบียนของไว้ก็จะง่ายหน่อย ก็คือใส่ด้านซ้ายนี้ ใส่ serial number หรือว่าใส่เลข QR code ลงไป ก็ได้เจอเจ้าของ นี่ก็จะเป็น หน้าตาของเว็บ Jerlaw ที่ผมได้ทำการพัฒนาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็จะทำการอัพขึ้น localhost ให้มันเป็นสาธารณะครับ เมื่อเว็บทำการเสร็จสมบูรณ์แล้ว นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของการ <coughs> สอนโฮสต์ ขึ้นบนเว็บไซต์กลับมาแนะนำเว็บไซต์ของผมครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม